ผมสามารถขึ้นได้จริงเหรอ
เออเยี่ยม นี่เขานอนเขานอนรถทุกคนแบบเขานอนทุกคันน่ะรถรถตัวเองนอนปะรถตัวเองนอนนะ
นอน ดูดูหลังคาแม่งยังยุบอยู่เลยเนี่ย
อ๋ออ๋อ ถ่ายถ่ายถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับตากล้อง เดี๋ยวจะได้ไปแจ้งความถูก
กูไม่กล้าขึ้นไปกว่านี้ละแค่นี้คือสุดแล้ว คือถ้ากูขึ้นคือเด่นเกินไป ฝากทุกคนด้วยนะครับ ผมไม่ได้ทำกับรถทุกคนนะครับขอโทษ
นี่ปลดระวังไว้นะครับ
อะไรครับเนี่ย
โปรโมทครับ ฝากเพจด้วยครับ
เพจอะไรครับ
samoto iso 100ครับ
อ๋อดีครับ
แมวแมวสีน้ำเงินที่วิ่งสามร้อยยี่สิบกับดาราท่านหนึ่ง
โอ้โหแรง
โคตรแรง
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เอาตรงนี้ดีกว่าพี่ เอาตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ฝาก
อะไรครับเนี่ย
ฝากด้วยครับพี่ ฝากด้วย นี่ครับลายน้ำนี้โปรดระวัง
ทำไมฮะ
เขาจะไปช้อนโคตรโคตรแรงเลยนู่นนู่นคันนู้นคันนู้นคันนู้นรถแรงมากนี่
อ๋อ โคตรขายเลย
คันคันนี้นี่คันนี้ก็ต้องระวังโดนนะพี่และและเขาว่าแรงมาก
เอ้ย เอ้ย ผมแรงแต่ในโซเชียลอยู่แล้ว
อุ้ยโดนอยู่แล้วถ้าให้เละบอกเลย
ผมผมผมแรงแต่ในโซเชียลอยู่แล้วครับ
คือแบบ ถ้าจะแดกกันแค่ล้อหน้าก็คือแดก
เฮ้ยถ้าถ้ารีบคือไปก่อนไง
แดกก็คือแดก เยดอ
เออแล้วรีบคือไปก่อนไง
คุยกัน
ข้างไม่ลอกออก ข้างข้างไม่ลอกออก
เพจอะไรนะครับเนี่ยเพจเพจนี้อะไรครับเนี่ย
แปะเขาไปทั่วเลยที่เราชื่อเพจตัวเองคนอื่นมาแปะด้วยนะไม่ใช่ของตัวเอง
ไม่คือของตัวเองอะสติกเกอร์มันหมด
อ๋อหมดยัง
limited พี่ limited ของตัวเอง
ทำแค่ยี่สิบใบ
ทำหรือยัง
ไม่ได้ทำของตัวเองทำแจกไว้หมดตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ยังไม่ทำ
นี่เขาเขาดังมากนะ แต่เขาแบบไม่มีสติกเกอร์ให้
เขาดังเขาชอบบอกว่าแบบ
ดังดังในทางที่ไม่ดี
คนอื่นดังอันนี้เขาเขาดังมาตั้งแต่มุสมุสลิมยันศาสนาพุทธเฮียเขาได้ทุกศาสนาคนเนี้ย
เอาเลยพี่เอาเลยเต็มที่
กูจะโดนด่าไหมเนี่ยไอ้เฮีย
พูด
ผมชื่นชมเขานะ เวลาเขาโพสต์อะไรแบบไอ้เฮียเฟซบุ๊กไม่แบนมันเหรอวะ
เนี่ยก็ดูดูแต่ละคนเนี่ยให้ผมน่ารักด้วยได้ไงดูดิก็ดูทำกันเลย
โพสต์คอนเทนต์นะแถวเนี้ย
อ๋อ คันนี้ไอ้ยผมสามารถขึ้นได้เปล่า
เอาเลยพี่เหยียบฝาโปงเหยียบฝาโปง
ได้ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอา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 
อ่ะมามามา เฮ้ยพี่จัดดิจัดจัดหน่อยดิ
รถใครเนี่ย รถใคร
อ่ะเออเหยียบไปเลย
จริงเหรอ
เขาชอบไอ้เหี้ยเนี่ย
แป๊บนึง ขึ้นได้จริงไหมเนี่ย
เออ
แป๊บนึงดิ
แล้วเนี่ยคนเขาก็ไม่ได้เกลียด concepttwelve ไอ้เหี้ยเขาก็ไม่เกลียด SBK ไอ้สัตว์
ผมสามารถขึ้นได้จริงเหรอ
เออเหยียบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่เขานอนเขานอนรถทุกคนแบบเขานอนทุกคันน่ะรถรถตัวเองนอนปะรถตัวเองนอนนะ
นอน ดูดูหลังคาแม่งยังยุบอยู่เลยเนี่ย
อ๋ออ๋อ ถ่ายถ่ายถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับตากล้อง เดี๋ยวจะได้ไปแจ้งความถูก
กูไม่กล้าขึ้นไปกว่านี้ละแค่นี้คือสุดแล้ว คือถ้ากูขึ้นคือเด่นเกินไป ฝากทุกคนด้วยนะครับ ผมไม่ได้ทำกับรถทุกคนนะครับขอโทษ
นี่ปลดระวังไว้นะครับเขาเจอรถคันนี้เขาเล่นหมดนะ
คันนี้คันนี้ขึ้นแล้ว คันนี้คันนี้
เออ นี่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 มาขึ้นขึ้นคันนี้ดีกว่าแมว แมว
ไม่ไม่อนา ดุไอ้เหี้ยแค่นี้ยังไม่ติดเลย
มันบางมันบาง อันนั้นมันบางมันบางมันบางมันมันบุมันบุนี่ไงรอยยังอยู่เลยเนี่ย
อ๋ อ
เอาไม่ออกด้วย
บาร์
แล้วทุบแบบโจลูเคนแบบบุ้งแม่งยังอยู่เท่าเดิมเลยต้องไปไปดึงใหม่เนี่ย
แล้วก็สรรหาทำด้วยนะ
เอ้
เปิดไฟหรี่ทิ้งไว้อะ
ย อยากรู้ไงว่ามันแบบสามารถจะได้
เช็คแบตเหรอ เปิดไฟหรี่ทิ้งไว้
ผมเหรอ
สักพักแบตหมด เข็น เข็น
เช็คแบต เช็คแบตไอ้เหี้ยอยากรู้ว่าชาร์จเต็มเปล่า
สักพักเข็น
แบตลูกเล็กด้วย
อันนี้พามาดูรถเจ้าของช่อง อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับพี่
เป็นเครื่องยนต์ฮะ ใช่เป็นเครื่องยนต์ครับ
เครื่องยนต์
ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ฮะ
อืม อ๋อ
น้ำมันก็มาจากใต้โลกครับ ที่พวกเราใช้กันทุกคนเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ ติดแก๊สไม่ใช่เหรอคันนี้
เอ่อติดไฟแนนซ์ฮะไม่ติดแก๊สฮะ
อ๋อ ไฟแนนซ์
จ่ายเยอะนะครับรถเก่าฮะ จริงต้องบอกว่าผมมา FC พี่น็อตมากคือแบบว่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สักพักโดนรถชน
ชนชนเลย ไม่ใช่แบบ ชนเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อ
พอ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 เถอะพอเถอะ
อยู่ๆก็ต้องมาคลิปจะคลิปจะเริ่มนานไปแล้ว
ต้องมาเป็นตากล้องจำเป็น สาพักที่อยู่ๆก็ต้องมาเป็นตากล้องจำเป็น